เทศบาลตำบลหลักเมืองร่วมกับวัดสิริเจริญเนินหม้อขอเชิญร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ บริเวณวัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้อหมู่ที่ สาม ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี กิจกรรมภายในงานเวลา เก้านาฬิกาการแข่งขันเซปักตะกร้อรุ่นประชาชนทั่วไปเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีผู้เข้าประกวดกระทงประเภทสวยงามและประเภทความคิดสร้างสรรค์รายงานตัวณบริเวณกองการประกวดกระทงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคณะกรรมการเริ่มตัดสินการประกวดกระทงทั้งสองประเภทเวลา สิบแปดนาฬิกาประกาศผลการประกวดกระทงทั้งสองประเภทเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหลักเมืองเวลา สิบเก้านาฬิกาพิธีเปิดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีมอบรางวัลการแข่งขันเซปักตะกร้อรุ่นประชาชนทั่วไปและพิธีมอบรางวัลการประกวดกระทงแต่ละประเภทและชมการแสดงรำวงย้อนยุคเดอะไฟเตอร์แบนด์ราชบุรี
ไอ้หนุ่มกองเชียร์ลูกเมียก็ยังไม่มีจะมีแฟนทั้งทีป่านนี้แล้วก็มีไม่ได้ เจอสาวรำวงมาชมยงน้องช่างถูกใจ แต่น้องมีแฟนใหม่มาคล้องมาลัยทุกที
อย่าลืมพลาดไม่ได้วันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เที่ยวงานประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลหลักเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้อตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีจัดงานโดยเทศบาลตำบลหลักเมืองคณะกรรมการชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการวัดสิริเจริญเนินหม้อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลหลักเมืองโทร ศูนย์ สาม สอง สาม สาม สี่ หก แปด สอง สี่ ต่อ หนึ่ง สอง สี่
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงต่างยกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง